สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้จัดเต็มเลยนะครับพี่น้องตำเกาเหลาทะเลหรือว่าตำทะเลเดือดนะครับพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกันมื้อนี้บ่ได้ตำเองนะครับผมซื้อมาจากร้านเพิ่นนะครับมาจากธุระส่วนเด้พี่น้องมาจากทะรุธุระฝนก็ตกลิ้นคือจั่งพี่น้องได้ยินนี่ล่ะผักเพิกก็บ่ได้หาเลยนะครับพี่น้องเฮาก็มีแค่ผักวอเตอร์เครสผักน้ำนะครับแล้วก็มีผักเอ่อยอดกฐินหรือว่าผักเกษตรเหลือแต่ ที่กินเอ่อนั่นล่ะครับคลิปก่อนนั่นล่ะมาครับมาบัดทีนี้ มีทั้งเอ่อกุ้งดิบกุ้งสุกนะครับมีปูม้าดิบๆนะครับเอ่อมีหอยแครงใหญ่มีหอยเอ่อแมลงภู่ก็มีนะครับพี่น้อง อืมซดน้ำก่อน อืม สุดยอด มาครับมา กุ้งไซส์มินิครับ อืม อืม เสียงหยังน้อ คือดังติ๊กติ๊กแรงแท้เนาะ อืม แซ่บครับ ได้ทุเรียนมา อีกแล้วครับ มาไว้ให้ตากินกับอั่น ข้าว มีตำแบบอนุบาล คำว่าเดือดคือหยังติ เดือดคือใส่หลายอย่างครับพี่น้องอืม อืม เพราะว่าบ่ได้สั่งแบบว่าเอา เอาเผ็ดเผ็ดครับ มีหมึกนำ ขนมจีนก็มีบ่ได้เฮ็ดของเจ้าของ มาพี่มา มาพี่เร็วมามา อืม มา อืมบ่คางใส่เขาดอก แน่แน่ฮะ แพนด้ามากวนอีกแล้ว เบิ่งหอยแครงเอ๊ยหอยแมลงภู่ครับ หอยแครงก็ใหญ่ดีอยู่ โดนโดนจั่งพ้อเทื่อหนึ่งหอยแครงใหญ่ใหญ่ครับ อืม อืม แซ่บ เนื้อหวานจ่วยๆ ฝนอ่อนลงละ อืม แบบนี้ล่ะบรรยากาศดี อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มื้อแลงสิพาแม่ไปกินชาบู กินซูชิ ย้อนหลังวันแม่ เพิ่งมีโอกาสได้พาไปครับ ตั้งแต่เว้าพู้นล่ะ ไปมื้อนั้นร้านปิด <laughs> ร้านเขาปิด อืม อืม กล้ามมันเนี่ยไคแหน่แต่เพิ่นทุบมาให้แหน่แล้ว อืม พี่น้อง ไปเปลี่ยนแบตมา อืม คลิปนี้สิบ่ค่อยกินผักครับ อืมมันแล่นแล้วแม่ เห็นจับรถมันเตรียมตัวแล้ว หมาคันผู้ใดสิขับรถออกไปไสมันเตรียมตัวแล่นนำรถพี่น้อง อืม มีหมึกพร้อม อืม อืม ฟ้ายังฮ้องอยู่พี่น้อง ฮ้องอยู่ไกลๆพู้นครับ อืม ย้านมีอิหยังติดปากซั้นเดะครับ เพราะว่าคันบ่เบิ่งกล้องมันก็ มันก็บ่เห็นครับผม อื้อ ฟ้าร้องติ ลืมเอาปลาแดกเจ้าของมาใส่ตั่วหนิ คือสินัวแซ่บดีแท้ อืม ลืมบอกราคา ร้อยยี่สิบบาทครับ ครกเนี่ย ร้อยยี่สิบบาท แต่ว่าผมมา อ่า เพิ่มกุ้งสุกใส่อีกนะครับ กุ้งสุกของเจ้าของเนี่ยใส่อีก แล้วก็หอยแครง เอ้ย บ่แม่นหอยแมลงภู่ครับ ขออภัย แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะมันเป็นทะเลเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ครับ ได้ยินเสียงบ่ เอ้า <laughs> มีอยู่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง พี่มา พี่มา มันพี่แล้ว หมามันเป็นหยังคือย้านเสียงอั่น ฟ้าร้องบุ ฟ้าร้องเที่ยหนึ่งนี่แล่นฟ้าวแล่นเข้าในเรือนเลยครับ อืม มาพี่มา เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งครับ ทุเรียน ซื้อมาพัน เอ่อ หกร้อยแปดสิบกับหกร้อยเก้าสิบห้าบาทครับพี่น้อง เกือบพัน เนี่ย พันสามร้อยกว่าบาท เกือบพันสี่ร้อยครับ แซ่บแซ่บหวานดีนะครับ เป็นของพี่น้อง อั่น เพิ่นเคยเบิ่งเพิ่นถามว่า เอ๊ะ แม่น แม่นผู้ที่เฮ็ดคลิปบ่ว่าซั้นว่า เพิ่นก็อาจจะบ่ได้ติดตามตลอดหั้นนะครับ เบิ่ง เบิ่งพูมันโลดครับ พูบักใหญ่พู้นน่ะ สี เห็นสีจั่งซี้อย่าว่าบ่หวานเด้อพี่น้อง เพราะว่าชิมมาแล้วผมก็สิกินจักอันหนึ่งนี่ล่ะครับพี่น้อง บ่กินหลาย กะว่าซื้อมาให้ตานำนะครับ แล้วก็แบ่งไป เอ่อ แบ่งไปให้ย่านะครับ ไปให้แม่ของพ่อนำนะครับ พี่น้องกินนำกัน แบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยไปนะครับ อืม อืม หวานกรอบดี อืม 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 เอิ้น อืม อิ่มพอดีครับพี่น้อง ฟ้าร้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับผม อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ